แม้แต่ณตอนนี้แสงสว่างในการต่อสู้ยังเป็นสีดำ อิตาโดริยูจิได้ตื่นขึ้นแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะเข้าสู่ Seven two Channel และในคลิปนี้นั้นก็อยู่กับการวิเคราะห์มังงะตอนที่ สองร้อยห้าสิบหก กันนะฮะ โดยมังงะในตอนนี้นั้นจะแบ่งทั้งหมดเป็น สาม agenda agenda เรื่องแรกเลยคือ หนึ่ง โคคุเซน สอง เลยคือสุคุนะได้ buff โจโซโดน nerf และสุดท้ายเลยคืออิตาโดริยูจิได้ตื่นขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะเราจะมาเข้าสู่ agenda เรื่องแรก มีบางคนบอกว่านี่เป็นการหากินกับคนตายหรือเปล่าครับเนี่ย คือในตอนนี้เนี่ยโกโจก็ว่าตายไปตั้งนานแล้วนะฮะ แต่พอถึงเวลาในการอธิบายทีไรเนี่ยมันก็ต้องย้อนอดีตมาหาโกโจตลอด เพราะว่าอย่างมังงะตอนก่อนนะเรื่องของนานามิเนี่ยโกโจนะฮะก็ได้เป็นคนตอบคำถาม พอมาในมังงะตอนนี้เรื่องโคคุเซนเนี่ยก็ดันกลายเป็นโกโจซาโตรุอีก คือโดยปกติแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหน้าที่โฆษกเป็นของคุซากาเบะเนาะ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วคุซากาเบะมันโดนฟันไปแล้วอะคือแบบจะให้อยู่ๆมันลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโคคุเซนมันใช้ยาก ส่วนตัวคิดว่าแบบนี้ไม่น่า work เพราะฉะนั้นแล้วก็ย้อนอดีตไปหาโกโจให้โกโจสอนนั่นแหละน่าจะ work สุดละ คราวนี้เราพูดถึงนิยามโคคุเซนกันบ้าง โคคุเซนนี่น่าจะเป็นไพ่ตายของพระเอกเลยปะเพราะถึงแม้ตอนปัจจุบันพระเอกเนี่ยจะสามารถใช้อาคมเลือดได้ก็ตาม แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วผมก็ยังมองว่ายังไงซะตัวของพระเอกเนี่ยก็ต้องกลับมาตายรังนั่นก็คือการใช้ท่าไม้ตายเดิมๆอย่างโคคุเซน โดยหลักการการใช้งานท่าโคคุเซนเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าอยากใช้ก็สามารถใช้ได้เลย ถึงแม้จะเป็นตัวของอาจารย์โกโจเองก็ตามโกโจก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ โดยอาจารย์โกโจยังได้พูดต่ออีกว่าการใช้งานโคคุเซนเนี่ยมันคือการบิดเบือนของพื้นที่ที่ได้มีพลังงานคำสาประเบิดออกมา บวกกับการต่อยพลังงานทางกายภาพในระยะเวลา ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาทีหรือคือหนึ่งในล้าน แต่ว่าการพูดแบบนี้เนี่ยบอกตามตรงนะฮะว่าไอสัตว์ใครจะไปเข้าใจกันเล่าในฐานะที่โกโจมี Six Eye โกโจจึงได้คิดว่าไอการพูดอะไรแบบนี้ออกไปเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรที่แบบเข้าใจยากมาก สุดท้ายแล้วอาจารย์โกโจจึงได้นิยามถึงการปล่อยพลังงานคำสาปในการต่อยถึง สาม แบบหนึ่งเลยคือการใช้พลังงานคำสาปในการเสริมหมัดให้หมัดของเรานั้นรุนแรงมากขึ้น อันนี้เหมือนจะเป็นการเสริมด้านพลังกายภาพ สอง เลยคือใช้พลังงานคำสาปในการโจมตี แต่พลังงานคำสาปเนี่ยมันจะไประเบิดตอนที่โดนตัวศัตรู อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีด้วยพลังงานคำสาปบวกกับหมัดนะ ต่อไปเลยคืออย่างที่สามนั่นก็คือการใช้สองอย่างนี้พร้อมกันในระยะเวลาเดียวกัน ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าอย่างสามเนี่ยมันทำยากสุด และการใช้งานโคคุเซนเนี่ยมันก็คือการใช้งานได้อย่างที่สามนี่แหละ แต่ต้องมีการใช้ในจังหวะที่ค่อนข้างพอดีพอดีมาก โดยสิ่งนี้เนี่ยสามารถทำได้ยากมาก แต่ยกเว้นอาจารย์โกโจนะฮะ เพราะว่าโกโจเนี่ยสามารถทำได้อย่างง่ายดายแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วไม่ได้แปลว่าโกโจสามารถทำมันได้และจะเกิด Black Flash ตลอดเว้ยเพราะนอกจากปัจจัยที่เราสามารถควบคุมมันได้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะฮะที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง พลังงานคำสาปของคู่ต่อสู้นะตอนนั้น สอง เรื่องของสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือว่าความชื้นต่างๆ นั่นคือสิ่งที่นำมาซึ่งการเกิดประกายแสงสีดำทั้งนั้นอ่ะแล้วพอมังงะแม่งเกิดมาขนาดนี้เนี่ยสรุปเลยคือการใช้งานท่า Black Flash หรือว่าโคคุเซนเนี่ยแม่งใช้งานยากมาก คือเอางี้พอแม่งเกิดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยสรุปเลยคือการใช้ Black Flash มันยากมากเลยนะเว้ยแต่กลับกันเลยมังงะในตอนนี้นั้นสุคุนะแม่งปล่อยรัวๆมังงะในตอนก่อนสุคุนะแม่งปล่อยไปแล้วสองหมัดใช่ป่ะแต่พอมาในมังงะตอนนี้สุคุนะเหลือแค่หนึ่งหมัดเท่านั้นนะแต่ว่าถึงแม้จะเป็นเพียงแค่หมัดเดียวแม่งก็ยัง โอ พี ได้แม่งปล่อยโคคุเซนติดต่อกันถึงสองหมัดและนั่นนั้นนำมาซึ่ง agenda หัวข้อที่สองสุคุนะที่กำลังได้ buff หลายคนอาจจะคิดนะฮะว่าโอ้โหสุคุนะ buff ตรงไหนพี่สุคุนะแม่งเหลือมือเดียวเลยใช่อันนี้ผมไม่เถียงนะฮะว่าสุคุนะเหลือมือเดียวไหมมันเหลือมือเดียวจริงๆแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วแขนที่มันเหลือหมายถึงว่าตัดมือไปแล้วแต่ก็ยังเหลือแขนใช่ป่ะเออคือไอ้แขนตรงนั้นแหละสุคุนะสามารถใช้แขนที่มันเหลือแค่นั้นนะรับดาบฟันวิญญาณของมากิได้กูนี่แบบอึ้งไปเลยยงอะมังงะเปิดมาได้ประมาณ สี่ห้า หน้าเองมั้งสุคุนะแม่งใช้แขนที่โดนตัดด้วนแล้วอะรับดาบฟันวิญญาณของมากิไอสัตว์นี่คือแม่งอย่าง โอ พี เลยนะใช้แขนด้วนรับดาบเนี่ยอันนี้นี่คือแบบโคตรโหดเลยนะคุณแต่ว่าคุณอาจจะคิดว่านี่บังเอิญถ้าบังเอิญแล้วยังมีอีกภาพหนึ่งเว้ยขณะที่ยูจิเนี่ยกำลังจับใช้เข่าต่อเข้าใส่หน้าสุคุนะเลยไอสุคุนะทำไงรู้ป่ะสุคุนะใช้แขนสองแขนทางด้านซ้ายอ่ะที่โดนตัดมือจนด้วนไปแล้วนะฮะรับเข่าของยูจิเห็นสองภาพนี้แล้วเราจะคิดในใจว่าเย็ดแม่เก่งเน่ยเฮียมึงอ่ะเก่งโทษนะนี่ขนาดมึงเหลือแค่หนึ่งมือมึงยังทำได้ขนาดนี้แม่งโจมตีแต่ละคนนี่คือสาหัสทั้งนั้นแต่ที่ผมได้มีการเกริ่นไปเรื่องของไอ้เฮียด้วนนั่นนั่นไม่ใช่ buff ทั้งหมดเพราะ buff ทั้งหมดยังมีต่อจากนี้อีกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งพลังไคของสุคุนะผลลัพธ์ในการโจมตีที่มันรุนแรงเพิ่มมากขึ้นหลังจากมากิโดนพลังไคของสุคุนะมากิเนี่ยก็ได้คิดในใจเลยว่าผลลัพธ์พื้นฐานที่ได้เกิดขึ้นจากการฟันเนี่ยมารุนแรงเพิ่มมากขึ้นฉากที่สองเลยคือโจโซใช้ซูเปอร์โนวาสุคุนะแม่งฟันไคมาโจโซในตอนนั้นเนี่ยกำลังโฟกัสท่าไคที่กำลังยิงมาเลยแต่เฮ้ยสุคุนะแม่งมาข้างหลังโจโซแล้วขณะที่ไคนั้นกำลังพุ่งมาข้างหน้าของโจโซอยู่เลยหมายความว่าไงหมายความว่าตัวสุคุนะนั้นเคลื่อนไหวเร็วกว่าท่าไคไงล่ะจากที่ในตอนแรกนะฮะเราอาจจะเห็นว่าโอ้โหมากิหลบท่าผ่าโลกตัวของมิเกลหลบท่าไคปกติแม่งแลว้าวแล้วนะฮะแลว้าวก็ชิบหายเฮ้ยแต่ละคนนี่มันต้องเร็วมากเลยนะสรุปเลยคือมากินี่คือโคตรเร็วมิเกลนี่ก็ว่าเร็วแล้วนะฮะแต่อาจจะไม่เท่ามากิแต่พอมาในมังงะตอนนี้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยสุคุนะแม่งเร็วพอกับมิเกลเลยมิเกลอาคมเขานี่คือการเพิ่มจังหวะในการโจมตีนะทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถหลบการโจมตีได้และยังเพิ่มความสามารถทางกายภาพด้วยแสดงว่ามิเกลนั้นเร็วกว่าท่าไคจึงสามารถหลบท่าไคได้แม่งเต้นเลยนะฮะขอเพียงแค่เธอนะ hit me up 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 แม่งหลบได้ทุกท่าเลยแลว้าวมาในมังงะตอนนี้สุคุนะกูเร็วกว่าท่าไข่แล้วจ้าโจโซที่กำลังเข้ามาในการต่อสู้นี่คือเสืองงเลยบ้านะหมอนี่เร็วกว่าท่าฟันงั้นเหรอสุดสุดจริงๆแสดงว่านะฮะผมอาจจะคาดการณ์เองว่ามังงะในตอนนี้นะสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยสุคุนะมันได้ buff ไม่ว่าจะเป็น buff ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยแต่อาจจะคาดการณ์ได้ว่าเกิดจากการใช้โคคุเซนครั้งที่สองพอสุคุนะใช้โคคุเซนครั้งที่สองแล้วเนี่ยคุณไสยย้อนกลับของมันอาจจะฟื้นคืนแต่ว่าถึงจังหวะนั้นปุ๊บสุคุนะอาจจะไม่ได้ใช้คุณไสยย้อนกลับในการแบบฟื้นคืนมือที่โดนตัดไปหรืออะไรอย่างนั้นแต่ที่แน่ๆเลยนะสุคุนะได้ buff ชัวร์ๆเลยมังงะตอนนี้กล้าการันตีและ confirm เลยจากปากของมากิและโจโซและคุณเชื่อไหมผมรู้สึกผิดหวังมากเว้ยกับตัวละครพี่ใหญ่โจโซ มันแลดูแบบเก่งมากในภาคชิบูย่าตอนต่อสู้กับยูจิอะแลดูเก่งมากนะฮะใช้เกล็ดเลือดสีชาติไหลเวียนนะฮะเร่งอัตราการเคลื่อนที่การมองเห็นโอ้ทุกอย่างแลดีหมดเลยพอมาต่อสู้กับสุคุนะแล้วแบบโดน nerf มากโดนจัดการตั้งแต่แรกๆเลยที่โดนแบบโจมตีและท้องทะลุอะและคือไม่ใช่อะไรเพิ่งโดนโจมตีจนทะลุตอนนี้คือเพิ่งรักษาหายเสร็จเอาอีกแล้วสี่มังงะหน้าท้ายกูโจโซโดนโคคุเซนอัดอย่างแรงเลยถึงแม้จะสามารถใช้เกราะเลือดในการลด damage ได้แต่เชื่อผมเถอะสภาพล่อแร่ไม่ต่างกันแค่ป้องกันการตายเฉยๆเอาจริงนะคือที่ผ่านมาแม่งแลเก่งมากท่าที่แม่งมีคือแม่งกักไว้สัสๆมามังงะตอนนี้คือแบบเป็นแค่แบบตัวเหมือนกับตัวชูโรงให้ยูจิอะมีการแตะมือ หลังจากนั้นเป็นไงยูจิใช้จอโลหิตดีไม่ดีแล้วเนี่ยถ้ายิงนี้เนี่ยอาจจะใช้เลือดของโจโซก็ได้นะเพราะว่าตัวของยูจิยังไม่สามารถจะ convergence ได้นี่แต่เดี๋ยวประเด็นนี้เราค่อยคุยกันเนาะหลักๆแล้วที่อยากบอกเลยคือโจโซนี่คือเก่งมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับเคนจาคุหรือว่าร่วมมือกับยูกิที่เผชิญหน้ากับเคนจาคุก็ดีหรือว่าจะเป็นการต่อสู้กับนาวยาก็ดีเป็นตัวละครที่แบบรักน้องอ่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นเว้ยผมอยากเห็นที่แบบโอ้โหเลือดขึ้นหน้าทำยูจิอะไรอย่างนั้นแต่พอมาในศึกนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโง่ชิบหายเลยเป็นเหมือนกับตัวละครที่แบบจืดจางมากอ่ะเอางี้ดีกว่าจะเกิดจะเกิดแม่งโดนคุมกำเนิดด้วยสุคุนะซะงั้นไม่ได้เกิดสักทีและผมคิดว่ามังงะในตอนหน้าๆโจโซเนี่ยก็ไม่น่าจะมีบทมากกว่านี้แล้วด้วยอะ เรื่องนี้ผมผิดหวังนะฮะเรื่องต่อมาเลยคือใจหน้าข้อที่สามยูจิได้ตื่นขึ้นแล้วคำพูดนี้อ้างอิงจากมังงะในตอนท้ายอิตาโดริยูจิ Awaken ส่วนตัวนะผมมองว่าการที่ว่ายูจิตื่นขึ้นเนี่ยน่าจะหมายถึงเวลาเครื่องติดอะเวลาเราใช้โคคุเซนไปแล้วติดทีนึงอะหลังจากนั้นมันจะติดรัวๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบนั้นนะหลังจากนี้ไปน่าจะเป็นศึกของยูจิแล้วเพราะถ้าเกิดเรามองว่ามิเกลกลับแล้วนะฮะพาลาลูกกลับไปด้วยเนี่ยยังไงซะตัวละครตัวใหม่สองตัวนี้เนี่ยก็ต้องหมดบทเหมือนในสองตัวละครใหม่ที่ได้โผล่มาเนี่ยหาจังหวะให้ยูจิโจมตีได้หนึ่งทีเท่านั้นเองเพราะทุกครั้งที่ยูจิโจมตีพลังงานคำสาปของสุคุนะจะ drop ลงและการควบคุมของสุคุนะก็จะ drop ลงเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วยิ่งยูจิโจมตีโดนมากเท่าไหร่และโจมตีได้แรงมากแค่ไหนสิ่งนั้นจะเป็นจุดได้เปรียบของยูจิหรือที่เราเรียกกันว่ายูจิตัวชนะธาตุของสุคุนะก็คือสุคุนะนี่แบบแม่งแพ้ทางยูจิเต็มร้อยอ่ะต่างเพียงแค่ว่าตัวของยูจิเนี่ยประสบการณ์ต่อสู้น้อยพลังงานคำสาปก็ไม่ได้แบบเลิศเลอเท่ากับสุคุนะแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วถ้าเกิดยูจิยิ่งต่อยมากเท่าไหร่ยังไงสุคุนะก็ต้องโดน nerf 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 ไปเรื่อยๆดังนั้นแล้วศึกการต่อสู้ครั้งนี้ถ้าเกิดสุคุนะเหลือเพียงแค่หนึ่งมือจริงๆนะกับไอ้เหี้ยสามแขนที่มันด้วนอ่ะดังนั้นคิดว่ายูจิคนเดียวอาจจะไหวนะถ้าเกิดยูจิยิ่งต่อยแล้วสุคุนะยิ่งโดน nerf แบบนี้เรื่อยๆอ่ะรวมถึงมันในตอนท้ายของยูจิสังเกตได้นะฮะจุดที่ยูจิต่อยคือจุดไหนคือจุดที่มากิได้ทำแผลไว้ครับทุกคนนั่นคือการโจมตีหัวใจนะตอนนี้นั้นแผลของสุคุนะที่โดนโจมตีหัวใจเนี่ยสุคุนะไม่สามารถใช้คุณไสยย้อนกลับรักษาได้อย่างรวดเร็วมันคือการรักษาได้แบบช้าๆและระหว่างที่แบบหัวใจเขากำลังถูกรักษาเนี่ยสุคุนะก็ใช้พลังงานคำสาปในการบีบหัวใจให้หัวใจมันเต้นเพราะฉะนั้นแล้วหัวใจของสุคุนะในตอนนี้เนี่ยแม่งโคตรสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดให้เทียบนะฮะโจมตีที่อื่นเนี่ยไม่เรียกว่าติดคีแต่ถ้าเกิดโจมตีที่หัวใจสุคุนะเนี่ยอันนี้คือโคตร damage เรียกว่าจุด critical เลยก็ว่าได้และการโจมตีครั้งนี้ยูจิแม่งเสือกโจมตีติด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 อะไรครับติดอะไร ติดหีล้อเล่นนะครับผมติดโคคุเซนนั่นเองโดยปกติแล้วการติดโคคุเซนเนี่ยพลัง damage ที่ได้เกิดขึ้นมันจะยกกำลังถึง สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเราสามารถเอ่ยได้ว่าการต่อยในหมัดนี้นั้นจะเป็นการต่อยติดคิและต่อยหัวใจเข้าไปอีกเป็นการติดคิในติดคิการสร้าง super damage บวกหมัดนั้นเป็นหมัดของยูจิทำให้สุคุนะโดน nerf เข้าไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานคำสาปและการควบคุมไอ้เฮียนี่มันเป็นการสร้าง damage ถึงสามต่อในหมัดเดียวกันสมแล้วที่น้องเป็นตัวชนะธาตุเอาล่ะคราวนี้ต้องมารอดูแล้วว่ามังงะในตอนหน้าสุคุนะจะสาหัสสากรรจ์แค่ไหนและถ้าเกิดสุคุนะสาหัสเนี่ยจะสามารถชนะได้ไหมหรือสุคุนะยังมีไพ่ตายอีกแต่ขอละไม่ต้องมีละไอ้เหี้ยคนอ่านอย่างกูเบื่อแล้วมึงเป็นตัวร้ายที่มึงหมกเม็ดเยอะมากนะฮะมึงพอได้แล้วมึงควรพอแค่นี้และหลังจากนี้เนี่ยมึงสู้แบบตัวตัวเลยอยากเห็นยูจิแบบอัดสุคุนะแบบว่าจะล่วงอ่ะแบบตอนหน้าสุคุนะแบบล่อแร่อะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นอย่างนั้นมากไม่ใช่มาตอนหน้าตัดไปหาทางฝั่งฮาคาริกับอุราเมะนะคนอ่านนี่คืองงเลยนะแบบฮะฮะ feel กำลังมาเลยเฮียกำลังแบบโอ้โหแม่งกำลังแบบเดือดเลยขอละขอเพียงแค่ว่าอาทิตย์หน้ามึงงดใช่ไหมอีกอาทิตย์นึงอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมาต่อศึกนี้ต้องต่อให้แบบมันแบบค่อนข้างได้เปรียบอ่ะไม่เอาแบบตัดไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่เอานะฮะไม่เอาแบบนั้นขอแบบฝั่งนี้รัวๆเลยให้แม่งจบศึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะฮะล่อไปสิบนาทีกับการโม้จริงๆแล้วเนื้อหามีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เราก็โม้ส่วนใหญ่บางคนบอกโอ้โหผมชอบฟังพี่โม้มากเลยครับโม้มันจริงๆจริงๆเลยเฮ้ย คลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ